มาเคลียร์คัดกันนะคะว่าสรุปแล้วการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้รับคะแนนสะสมหรือไม่ค่ะ ต้นเหตุของคลิปนี้ก็เกิดจากคลิปก่อนหน้านะคะที่เฟิร์นเองมีโอกาสนะคะได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ต้องแลกกับการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เคยมีใครบอกคุณนะคะก็เป็นความตั้งใจนะคะว่าอยากจะให้รู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เราคิดว่ามีแต่ด้านบวกมันอาจจะมีบางอย่างนะคะที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแต่พอแบ่งปันข้อมูลไปนะคะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายทีเดียวนะคะบางก็บอกว่าจริงหรือที่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คะแนนสะสมเพราะว่ายังได้รับอยู่เลยบางก็มีการถกเถียงกันนะคะเฟิร์นเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ก่อนอื่นขอ clear cut ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนหลังจากที่เฟิร์นได้ข้อมูลตรงนี้มาจากการที่ทีมได้เขียนมาเนี่ยนะคะก็นำมาตรวจสอบก่อนอยู่แล้วนะคะโดยปกติก็จะตรวจสอบตามสิ่งที่เราควรจะทำในฐานะสื่อค่ะวิธีการของเฟิร์นก็คือโทรไปสอบถามธนาคารที่เป็นผู้ออกบัตรเครดิตนะคะในวันนั้นก่อนทำคลิปเนี่ยโทรไปสอบถามประมาณสามเจ้าด้วยกันซึ่งได้รับคำตอบตรงกันนะคะโดยสามเจ้าที่โทรไปนะคะก็ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้รับคะแนนสะสมนะคะจึงทำให้นำเสนอไปในรูปแบบนั้นนะคะแต่ว่าถ้าในกราฟิกก็จะเขียนว่ามักจะไม่ได้รับคะแนนสะสมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นพอหลังจากเกิดการถกเถียงกันแล้วก็การส่งข้อมูลกันมาก็เลยตัดสินใจนะคะสอบถามแต่ละสถาบันการเงินไปใหม่ซึ่งก็รวมถึงที่เคยสอบถามไปแล้วด้วยนะคะที่เซอร์ไพรส์ก็คือบางสถาบันการเงินที่เคยโทรไปสอบถามและได้รับคำตอบว่าไม่ได้รับคะแนนสะสมถ้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่พอหลังจากนั้นโทรไปกลับได้รับคำตอบว่าได้คะแนนสะสมเฟิร์นก็เลยถามไปเหมือนกันนะคะว่าอ้าวแล้วทำไมครั้งก่อนโทรถามเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้รับคะแนนสะสมในกรณีที่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยถามว่าแล้วเจ้าหน้าที่ได้อธิบายหรือเปล่าว่าเหตุผลคืออะไรเราก็เลยบอกไม่ได้อธิบายเราแค่โทรมาถามว่าได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้ก็เลยจบบทสนทนาไปนะคะอ่ะท้ายที่สุดนะคะเฟิร์นก็เลยรวบรวมมาให้ละกันเป็นข้อมูลอัปเดตณวันที่สามตุลาคมนะคะที่เฟิร์นโทรไปสอบถามไล่มาตั้งแต่วันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เลยเพราะว่าแต่ละสถาบันเนี่ยโทรไปต้องใช้เวลานานเราก็ทราบกันดีเนอะบัตรเครดิตหรือว่าการติดต่อ call center เนี่ยบางสถาบันการเงินใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ นาทีกว่าจะได้คุยกับพนักงานมาดูกันดีกว่าว่าท้ายที่สุดเป็นอย่างไรนะคะไล่ไปแต่ละที่เลยนะคะอย่างที่แรก เค ที ซี สอบถามมานะคะพบว่าการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะได้รับคะแนนสะสมหรือไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละรายการค่ะไม่ได้บอกว่าได้คะแนนสะสมทุกรายการหรือไม่ได้คะแนนสะสมเลยแต่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะคะเช่นบางร้านค้าถ้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะได้คะแนนสะสมด้วยแต่บางร้านค้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้คะแนนสะสมเช่น Power Buy Power Mall แล้วก็เงื่อนไขของโปรโมชั่นด้วยนะคะเช่นถ้าหากมีโปรโมชั่นเครดิตเงินคืนร่วมจะไม่ได้คะแนนสะสมจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นต้นส่วนบัตรเครดิตธนาคารกรุงศรีนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าผ่อน ศู ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้รับคะแนนสะสมนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละรายการ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของสินค้าแล้วก็ร้านค้าด้วยนะคะ แต่ก็มีสินค้าบางประเภทนะคะที่ไม่ได้รับคะแนนสะสมแน่ๆนะคะ ก็คือเบี้ยประกันเป็นต้นนะคะส่วนกรุงศรี First Choice เองนะคะ พอเข้าไปดูข้อมูลก็จะเห็นนะคะว่าเขียนไว้ในเงื่อนไขชัดเจนทีเดียวนะคะว่าจะไม่ได้รับคะแนนสะสมถ้ามีการผ่อนชำระสินค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนบัตร Central The One นะคะ ซึ่งจริงๆก็อยู่ในเครือกรุงศรีเหมือนกันเนี่ยนะคะ ได้รับคะแนนสะสมจากการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ยกเว้นบางรายการที่ยังไงก็ไม่ได้คะแนนสะสมไม่ว่าจะผ่อนหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นค่าสาธารณูปโภคนะคะ กองทุนรวม เบี้ยประกัน เอ เอ Unit Link ค่ารักษาพยาบาลบางแห่ง หรือว่าการชำระเงินต่างประเทศนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็มีรายละเอียดมากกว่านี้นะคะ ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูก็ได้ ธนาคารกรุงเทพค่ะ ถ้าเป็นการซื้อสินค้าปกติจะได้รับคะแนนสะสมจากการผ่อนชำระสินค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่บางประเภทจะไม่ได้รับคะแนนสะสม อย่างเช่นผ่อนคอนโดกับสุภาลัยนะคะ หรือว่าผ่อนชำระตั๋วเครื่องบินอย่างเงี้ยจะไม่ได้รับคะแนนสะสมเป็นต้น ธนาคารกสิกรไทยบอกว่าได้รับคะแนนสะสมจากการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยกเว้นบัตร Passion ที่จะไม่ได้รับคะแนนสะสมเห็นไหมคะว่ามีข้อยกเว้นบางบัตรบางประเภท ส่วน ที ที บี นะคะก็ตอบชัดเจนค่ะว่าถ้ามีการผ่อนชำระสินค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้รับคะแนนสะสมนะคะ Citibank นะคะบอกว่าได้รับคะแนนสะสมปกติค่ะ ยกเว้นประกันควบการลงทุน Unit Link กองทุนรวมการเติมน้ำมันซื้อสินค้าที่แมคโครนะคะ หรือการชำระผ่าน Citibank ออนไลน์เป็นต้นนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ระบุว่าขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละรายการนะคะ เช่นโปรโมชั่นทางร้านค้าหรือว่าประเภทบัตรส่วน ยู โอ บี ก็บอกว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้รับคะแนนสะสมปกติค่ะ แต่ว่าจะได้รับตามค่างวดตามรอบบิลนะคะ ยกเว้นบัตรโยโลไม่ได้คะแนนสะสมค่ะซึ่งถ้าดูข้อสรุปล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่ามีสถาบันการเงิน สอง แห่งค่ะ ที่ระบุชัดเจนว่าบัตรเครดิตของเขา ถ้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้รับคะแนนสะสมก็คือ ที ที บี กับกรุงศรี First Choice นั่นเองนะคะ ส่วนที่อื่นๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแล้วก็ยกเว้นบางประเภทบัตรค่ะ แต่ก็อย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าจริงๆก่อนหน้านี้เฟิร์นโทรสอบถามไป สาม แห่ง สาม แห่งนั้นจริงๆก็บอกว่าไม่ได้รับคะแนนสะสมในตอนต้น แต่พอโทรไปเช็คอีกครั้งหนึ่งกลับได้รับคำตอบที่ต่างไปจากเดิมบางแห่ง บางแห่งก็ยังคงยืนยันคำตอบเดิมนะคะ ก็เลยเป็นบทสรุปที่ออกมาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันค่ะส่วนตัวเฟิร์นเข้าใจนะคะ เพราะว่าบัตรของสถาบันการเงินแต่ละแห่งของบัตรเครดิตแต่ละเจ้าเนี่ยมีหลากหลายมากนะคะ แล้วก็แต่ละบัตรมีเงื่อนไขมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกัน ดังนั้นการที่จะทำความเข้าใจหรือว่าการที่จะอธิบายความได้อย่างชัดเจนแบบครอบคลุมเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ไม่ง่ายนักนะคะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเฟิร์นเองก็หนึ่งก็คือต้องขอโทษก่อนขออภัยนะคะสำหรับการทำให้หลายคนเข้าใจผิด ว่าทุกบัตรถ้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รับคะแนนสะสม อันนี้เฟิร์นขออภัยด้วยนะคะ จริงๆไม่ได้เป็นแบบนั้น มีเพียงแค่บางบัตรเท่านั้น แต่บัตรของธนาคารอื่น หรือว่าบัตรประเภทอื่นๆเนี่ยก็ต้องไปดูในรายละเอียดนะคะ แล้วก็เวลาเราซื้อของแต่ละครั้งก็ลองสอบถามกับร้านค้าที่เราชำระก็ได้ ว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่ได้อะไรบ้าง เช่น ได้คะแนนสะสมหรือเปล่า ได้ cashback พ่วงด้วยหรือไม่ ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราใช้บัตรเครดิตได้อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณนะคะ จริงๆมีคนที่ปรารถนาดีหลายคนมากเลยนะคะ ทั้งหน้าไมค์หลังไมค์เข้ามาอธิบายนะคะ ให้เห็นว่าเออจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเกี่ยวกับบัตรเครดิตที่เฟิร์นเองก็ต้องยอมรับว่ายังไม่รู้อีกมากนะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปศึกษาได้ครอบคลุมหมดนะคะ จนเอามาอธิบายได้อย่างละเอียดนะคะ ก็จะระมัดระวังมากขึ้นละกันในการสื่อสารครั้งต่อๆไปนะคะ แต่ท้ายที่สุดส่วนตัวเฟิร์นเองก็เป็นคนที่ใช้บัตรเครดิตนะคะ แล้วก็จ่ายเต็มทุกงวดรวมถึงถ้ามีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เห็นว่าเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ที่เราเองน่าจะผ่อนมากกว่าจ่ายเงินก้อนใหญ่เฟิร์นก็ใช้สิทธิ์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใครหลายคนทำเลยค่ะ เพราะบัตรเครดิตเนี่ยถ้าใช้เป็นแล้วก็จ่ายเต็มทุกงวดนะคะเฟิร์นเชื่อว่ามีข้อดีมากกว่าข้อเสียเหมือนกัน แต่ก็ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราไม่ได้ผ่อนเต็มทุกงวดชำระขั้นต่ำหรือว่าเราชำระไม่เต็มวงเงินนะคะ หรือว่าใช้เกินกว่าศักยภาพที่เราจะจ่ายไว้ ก็อาจจะกลายเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดี สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเป็นสำคัญ แต่ว่าโปรโมชั่นรายละเอียดเหล่านี้ก็ลองสอบถามดูกับบัตรที่คุณถืออยู่เองนะคะ รวมถึงร้านค้าแล้วก็รายการสินค้าที่คุณใช้ในการผ่อนชำระในครั้งต่อๆไปก็ได้เช่นกันนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเข้าใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ